อ่าเกมอะไรวะเนี่ยไม่คุ้นเคยเลยเอาละครับคุณผู้ชมครับในคลิปวิดีโอนี้ผมไม่สามารถแต่งตัวได้ผมแต่งตัวไม่เป็นนะครับก็คือผมเคยเล่นเมื่ออดีตกาลมาแล้วผมแต่งตัวไว้สะเท่เลยนะครับผมอยากจะแต่งตัวให้มันดูทุเรศแล้วก็น่าเกลียดกว่านี้นะครับแต่ว่าผมแต่งตัวไม่เป็นนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นในร่างนี้ไปก่อนละกันเอาละในคลิปนี้เราอยู่กันในเกมแกนพีทออนไลน์นะครับเปิดฟรีนี่คนเล่นเป็นแสนเลยนะถ้ามือถือเล่นได้เนี่ยอาจจะเยอะกว่า Blox Fruits ด้วยซ้ำนะครับพูดถึง Blox Fruits แล้ว Blox Fruits เกมอะไรวะโก้พี่ไม่รู้จักวะผู้ชมท่านไหนนะครับกำลังมองหาร้านเติม Robux rate สุดคุ้มเนี่ยผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ Crystal Shop นั่นเองทางร้านเนี่ยมีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server แล้วก็ ไอ ดี Pass นะครับที่สำคัญนะครับทางร้านเนี่ยยังมีบริการ gift item map Blox Fruits King Legacy แล้วก็ map ต่างๆอีกมากมายเลยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหา ไอ ดี ไว้เล่นสัก ไอ ดี หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันหรือว่า ไอ ดี เทพเนี่ยทางร้าน Crystal Shop ก็มีนะครับเท่านี้ยังไม่พอนะครับเพราะว่าทาง Crystal Shop เนี่ยยังมี Roblox code มาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Face Code หรือว่าเป็น Toy Code นะครับก็สามารถมาสุ่มมาเลือกซื้อมาใช้บริการกันได้เลยนะครับและแอดมินเนี่ยก็ยังบริการดีแล้วก็ตอบแชทไวมากๆเลยนะครับเพราะงั้นอย่าลืมนะครับ Crystal Shop ก็คือตอนนี้ก็น่าจะมาเปิดซีรีส์ใหม่นะครับ Blox Fruits เกมอะไรผมไม่รู้จักเฮ้ยนี่ไงชื่อคลิปโก้ <laughs> สุดยอดเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มฟาร์มกันเลยละกันนะครับอันดับแรกก็ต้องพาพี่ฟาร์มฟาร์มตรงไหนพาดิก็ฟาร์มเป็นไหมเกมเนี้ยพี่ฟาร์มไม่เป็นวะ
นะ อ่า ผมผมว่าจะเล่นเป็นบางช่วงอ่ะเนี่ยเนี่ยคุยกับไอ้ตัวนี้เนี่ย
ไอ้โก้โก้ดูนี่
ตรง ฮะ เนี่ยเกลียดผมก็มีเหมือนกัน
เมเป่าเฮ้ย log post เกมนี้ฟรีเหรออ๋อมันเอาไว้บอกจุด
ใช่
set spawn ของเราใช่ปะหรือว่าเอาไว้บอกเกาะแรกอ๋อนี่เอาไว้บอกเกาะแรกน่าจะใช่
ใช่ มันเอาไม่อันนี้มันเป็นเกาะของเกาะเลยพี่ของเกาะหนึ่งอ่ะของเกาะหนึ่งมันจะมีอยู่หนึ่งอ่ะเออ
อ๋อ แล้วจุดฟาร์มของเราอยู่ไหนอะพาพี่ไปฟาร์มหน่อยดิคือผมมาตอนกลางคืนนะครับไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นกลางคืนนะ
นี่ไง ตรงจุด เฮ้ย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 
เอ้ยโก้โก้โก้
สวัสดีครับ
ต่อยมันดิมันยังไม่ได้รีสแต็กเลย
เอ้ย เฮ้ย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 หนีหนี <laughs> โก้โก้ ช่วยพี่ก่อน
มาตีมันมาตีมันมัน
คือตอนนี้เรามาเป็นในตอนกลางคืนนะครับผมพยายามหาเซิร์ฟที่มันเป็นตอนกลางวันแล้วแต่ว่าหาไม่เจอแล้วนี่ภาษาอะไรเนี่ย <laughs> ภาษาอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกเอ้ยภาษาไทยใช่ปะเนี่ยถามจริงไอ้โก้ก็ไปรับเพื่อนละมันแชร์เวลกันใช่ปะ
ใช่ใช่มันแชร์เวลมันแชร์เวล
ไม่ได้อยู่ได้อยู่แล้วเล็งไงอ่ะ
มาตีตรงนี้
นี่ไง
เลงก็ก็คลิกก็พอแล้ว
โอเคเออ
ตายคัก
เฮ้ยโก้โก้ <laughs> โอเคได้แล้วนะครับหนึ่งตัวโอ้เราต้องการเจ็ดตัวเลยนะโก้ไข่ตัวแบบนี้เนี่ยนะ
เออ ใช่ นั่นแหละนั่นแหละเราเราถึงตึงตึงกันไป
ก็อย่าลืมนะไอเกมนี้มันจะเดินหาเราเว้ยเราไม่จำเป็นต้องเดินหามันเลย บริการถึงที่ระดับประทับใจ
นี่ โอ้
เจ๊เอ้ย ไอ้โยไอ้โก้ โก้ เสาหลักเสาหลักมันมันยุ่งกับพี่ดูดิมันเหมือนเสาหลักในเรื่องอันนั้นอะ Demon Slayer อะหนีเลย
พี่อย่าอันนี้ไม่ได้เรา เราไม่สามารถตีรวมได้พี่
ไอ้ โอ้ยพี่ไม่ได้ตีรวมมันเดินเดินมา
ไอไอโลมันแตกเร็วพี่ โลมันแตกเร็วเฮ้ย
มันเดินมา มันโจมตีหนักได้ปะเอ้ย
ได้ได้ได้ไอ้หมัด
คือเราต้องมีผลปีศาจนะครับโอ้ย ว้า เล่นคนยากเลย นี่
หยุดอยากแล้วตาย
นี่ ได้เวลา โอ้ยลูกหมด ได้เวลาแล้วของคมนี่
ตายมัน
ก็ตายเหรอ
เกิดใหม่แล้วโดนโดนจับขังคุกเนี่ย
เดี๋ยวดิ โชว์หน่อยดิคือตอนนี้เราต้องการดาบมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าซื้อดาบที่ไหนก็ไม่มีดาบหรอ
ต้อง ไม่มีอะดิ
ดาบต้องซื้อเฮ้ยเช้าแล้ว
เนี่ยเช้าอะไรเนี่ยไอ้ไอ้พวกดาบนี่เราต้องมีเราต้องมีวิชานะพี่
จม ฮะวิชาอะไรวะ
เราต้องมีวิชานะไอ้พวกวิชาแบบเรียนรู้ว่าใช้ skill พวกเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ
แบบฟันธรรมดาไม่ได้เหรอ
พอทำมาได้แต่ว่าถ้าอยากเรียนเรียนรู้ skill อ่ะเราต้องซื้อซื้อเอา
อ๋อตอนนี้เราต้องตีสี่ตัวเลยนะก็แต่ว่าแถวนี้ทรายมันเยอะมากเลยเฮ้ยสู้สู้มันดิ
แล้วเราแล้วเราต้องฟาร์มครบเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดตัวต้องตีมันเจ็ดตัวคือไม่รู้ว่าเลเวลเราต้องอยู่เกาะนี้ถึงเวลเท่าไหร่นะพี่ก็ไม่เล่นไม่เคยเล่นเหมือนกันพี่เพิ่งมาที่เกาะนี้เป็นครั้งแรก
มัน ผมก็ไม่ได้
เฮ้ย
ผมก็ไม่ได้เหมือนกันกับพี่แบบเนี้ยไอ้
ต่อยแล้วหนีก็ต่อยแล้วหนีนั่นแหละเออ
ไม่ถ้ามันจะต่อยต่อยสวนแล้วก็แค่กดบล็อกเอาพี่
บล็อกมันต่อยเราแตกได้นะ
แต่ว่า ไม่มันมันต่อยไม่แตกไง
พี่พี่ว่าจะเปลี่ยนปืนนะกดปุ่มเลยนะตัว เอ็ม ใช่ปะแล้วกดไปที่กระเป๋าแล้วก็ปืน
เดี๋ยวไปจบ quest นี้ขอขอขอ
อืม
restart ก่อน
เอ้ย เอ้ย ไม่โดนเลย เฮ้ยโก้ถ้าพี่อยากได้
ทำไมไม่ได้
skill ปืนพี่ต้องทำไง ซื้อเหมือนกันเหรอ
น่าจะต้องซื้ออ่ะ
โอ้ยถ้าพี่ยิงไม่โดนเลย
ขนาดผมเอายังไม่ได้เลยขนาดผมเอายังไม่ได้เลยพี่
เออ
ตายตาย
เอาพี่ช่วยเองพี่ช่วยเอง
เออตีตีตี
โอ้ยชาร์จหมัดไม่ได้ด้วยแล้วเราจะ combo มันยังไงวะโก้
combo มันต้องใช้ดาบ
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อเราต้องปลดล็อก skill หมัดด้วยเหรอคืออะไรวะ
ว่าเรา skill หมัดก็ up stamina ดิอันสุดท้ายมันน่าจะต้องเรียนรู้มั้ง
เออนั่นแหละ ว้า
<laughs> ไม่ฟื้นละ
combo ยับเลย
<laughs> ผมนอนยาวแล้วพี่
อืมมันมันอุ้มเลยไหมอุ้มเลยไหมก็แบบ FiveM อะไม่ได้เหรอ
เราเราซื้อไม้กับผู้เราได้ปะ
ฮะไม้ผู้เฒ่าถ้าซื้อซื้อได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมผม
สภาพ มันเป็นแค่เอาไว้คุยอันนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ คุย quest คุย quest
มามามา อึ๊บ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 
เอ๊ะก่อนเลยพี่ขอดูโค้ดโค้ด restart ก่อน
เออ อันแรกที่พี่ส่งให้เลยอ่ะ
อันแรกเลยใช่ปะอันแรกสุดเลยเหรอ
เอออันแรกสุดเลยที่มันไม่มีอะไรตามอ่ะนั่นแหละ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยฟาร์มยากว่ะเฮล โอ้ย อืม อย่า combo มันมากเลยอ่ะก็
ทำใจพี่ที่นายก็รู้ที่นี่แกนพีช
เฮ้ยเอานะฮะ
เดี๋ยว
<laughs> อืม ชกหนักไม่ได้ด้วย โอ้โหจะชกหนักชกไม่ได้
อย่าไปชกหนักอย่าไปชกหนักมันไม่ work
นี่ไง นี่ไงแม่นด้วย
จะไม่ขนาดไหนกันเชียววะ
นี่แม่นมากเลย
เออนี่แหละ
นี่ไงพี่แม่นมากเลยก็ เอ้ยโย่ไม่โดน
เฮ้ย ไม่ยากว่ะพี่
ยิงโดนแต่โก้อะเลือดโก้แม่งไหลเป็นน้ำเลย
มาหา ผมไม่ได้อัพเอาไม่ได้อัพเลือดไม่ได้อัพหมัดมัน reset ไม่ได้ด้วยไง
ทำไมวะ หมดอายุเหรอ
ไม่ใช่หมดอายุ
มันเขียนว่านิวนะ <laughs> เฮ้ย
ไม่นิวเหรอ
เออมันเขียนว่านิวหมดอายุไปขนาดนั้นเลยอะไรตอนนี้เวลเราขึ้นโคตรน้อยเลยโก้
เดี๋ยวดูก่อน เวลยี่สิบสาม
พี่ยี่สิบสี่ขึ้นไปเอาได้แล้วเหรอ
เอาไปเอาได้เอาไปเอาได้
เดี๋ยวนึงรอก่อนรอก่อน รอคนปืนก่อน
เฮียมันเป็นมันเป็นบอสบาซูก้า
เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้อ่ะ เฮ้ยขึ้นไม่ได้โก้ทำไง
ก็ปีนเลยแหละมันจะยาก
เฮ้ยมันมันขึ้นไม่ได้จริงๆอ่ะมันมันมันไม่ทำบันไดมาให้สุดวะอุ้ย ไม่ขึ้นไม่ได้เนี่ย โก้มันมีคนซุ่มจริง้พี่มันมีคนซุ่มจริงพี่
โอ ไม่ไหว
เออ
น่าจะน่าจะเป็นเกาะอะไรวะ
นี่มันอะไรนะมันเหมือนไส้เดือนกันเลื้อยขึ้นฟ้าเลย knock up stream เหรอเขาว่าเกมนี้มันมีนี่ด้วยนะฉลามอ่ะก็ลองลงไปในน้ำนี่เฮ้ยเอาเลยเดี๋ยวพี่รอดักยิงลงไปในน้ำนี่
มันมัน ลงไปทำ
ลงไปแช่เลย
ไป
ไปดิเนี่ย
วะพี่ นี่ขึ้นด้วยกัน
อ๋อ เออเดี๋ยวลงไปพร้อมกันอ่ะโอเคป่ะเออยิงมาในน้ำโอเคป่ะ คิดมันมีป่ะฉลามอ่ะ
ลาฉลามมัน
เดี๋ยวเมกาโลดอนเนี่ยจมน้ำตายนะ
เนี่ยผมตายละ
ฉลามอยู่ไหน
ไม่เห็นมีเลย
เออไม่เห็นมีเลย
แล้วแล้วทำไมพี่ลงน้ำแล้วพี่ไม่เป็นไรอ่ะ
พี่โปไงเออพี่โปพี่เล่นโป
พี่น่าเกลียดอ่ะพี่ลงน้ำแล้วพี่ไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ก็ก็พี่เล่นโปไงโก้พี่เล่นสคริปต์เออพี่เล่นสคริปต์
น่าเกลียดเดี๋ยวไปก่อน
เฮ้ยไม่มีมีมีฉลามมีฉลามมีฉลาม
สวัสดีครับ
ไอ้โก้ โก้ฉลามไม่กินแล้ว ไอ้โก้มีฉลาม ใครบอกไม่มีวะ นึกว่าโดนหลอกลวง <laughs> ก็โดนฉลามชัดยอ
เส้นหยอในน้ำน่ะพี่แม่งไม่ได้กินผลปีศาจแล้วผมกินผลกิโลเข้าไปอ่ะ
ใช่เออ
เออ
อ๋อกูว่ายน้ำไม่ได้โอเคก็เราไปเกาะอะไรไหม Knock Up Stream อะเฮ้ยมันหายไปแล้วนะมันหายไปแล้ว
ก็ได้ อะไร ไม่หาย
หายไปแล้ว Knock Up Stream อะไอเกาะลอยฟ้าหรือว่ามันนานๆทีมันจะโผล่ขึ้นมาให้เราขึ้นไปหรอ
ไม่ใช่มั้ง
เพียนเป็นสายน้ำไหลขึ้นไปด้วยนะอาจจะใช่นะอาจจะแบบนานๆทีมันจะโผล่มาแล้วให้เราอะหายเจอแล้วขึ้นไปบางทีเนี่ยมันหายไปแล้วหายไปไร้ร่องรอยเลย
เอาแล้วแล้วแล้วเราจะไปไหนอะพี่
เราควรทำอะไรอะ
ขี้เกียจฟาร์มเนี่ยขี้เกียจฟาร์มละ
อันนี้คืออะไรอันนี้คือ delivery ก็เราสามารถเราสามารถส่งของได้ที่นี่แต่ว่าเราต้องเก็บอะไรส่งอะ
เอา quest ไปส่ง โอเคอันนี้เราต้องไปส่งที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ดูภาษาดิ
อ๋อมันเป็นกระดาษสีขาว
ส่งจดหมายเหรอไปเราออกเดินเรือดีกว่าเชื่อพี่เราไม่อยากอยู่เกาะนี้ละเกาะมันโสกังเกินก็พี่มีหมวกด้วยหมวกเราไม่รู้
หมวกอะไรอ่ะ
ไม่รู้เนี่ย
อ๋อ มันคือหมวกสำหรับคนเติมพี่มันมันจะมีอันนั้นไงพี่เพราะว่าแบบไอไอคนคนที่เล่นอ่ะคนเติมเติมแบบ
อ๋อคนที่ของคนที่กดซื้อเหรอ
เออกดซื้อเกมจริงอ่ะ
อ๋อแล้วมันทำอะไรได้วะ ทำไมเรือมันดูกากๆก็
แล้วเราต้องไปก่อนไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเพิ่งเดินเรือเหมือนกัน
ใช่พี่เราอาจจะโดน
อุ้ยสว่างขึ้นเยอะ
มันมันมืดอยู่ไงพี่
อย่างน้อยก็ไม่มีหมอก
เราจะขับไปไหนกันเนี่ย
เฮ้ยโก้โก้โก้ขวาขวาพี่เจอน้องอัพสตรีมโก้เราไปท้องฟ้ากันไหม ขวาขวาเลยขวาเลยเดี๋ยวพี่บอกขวาขวาก่อนตอนนี้ขวาก่อนซ้ายนิดซ้ายนิดนึง เออนั่นแหละตรงไปเลย
โอเคพี่
ด้านหน้านี้ knock up stream เรือเราจะขึ้นได้ไหมเรามาดูกันเห็นยังเห็นยังด้านหน้าเนี่ย
เออเอ้ยนะมันได้เกียร์เลยขึ้นไปแล้วก็โดนตบลงมา
เรือเราแม่งพี่ว่าเรือเรามันต้องพังแน่ๆเลยเดี๋ยวทรงแล้ว
เรือก็สู้ชีวิตเลย เอ้ยแล้วน้ำตาร่วงอ่ะหรือว่าเราอาจจะต้องขึ้นไปข้างบนก็ได้วะทางจดหมายเนี่ยแล้วแล้วเมื่อไหร่เราจะขับถึงวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวก็ถึงแหละเชื่อพี่พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะโดนฉลามแดกตอนไหนเนี่ย
อยากอยากเจอเรือ
ไอเกมนี้มันมีคาเคนด้วยใช่ปะ
ใช่พี่แต่มันอยู่โลกสองอะพี่
โอ้โลกสอง
เออนะความฝันของเราอาจจะเป็นจริงก็ได้นะเราอาจจะได้ไปก็จริงนะ
ไปไหนไปสู่สุคติ เฮ้ยก็ดูดิ ก็ดู
ไม่มาแล้วว่ะ
งูเงี้ยวเขี้ยวขอก็
เรากำลังจะขึ้นไปละ
เรากำลังจะไปหาความตาย
อีกหนึ่ง หนึ่ง สอง
สองอะไรอีกไกล <laughs> ใจะเย็นอย่าเพิ่งนับ
เฮ้ย
ให้ <laughs> ทำใจแป๊บเฮ้ยโก้ดูดินกอัพสตรีมเลยนะโก้
ใกล้ๆเออเออที่ไม่เคยขึ้น
น่ากลัวว่ะ เรือเรืออย่างเงี้ยโก้เอ้ยมันน่ากลัวจังเลยวะดูดิ
มันขึ้นมาสัก
มันโยงโยงขึ้นข้างบนนะโก้
ไหมเอา
ไอเกมมันทำมาอลังการมากเลยอ่ะ
ว่าพี่เรา เอาพี่เกมดีมาก
ก็ดูแบบทำไมการขับเรือมันเหมือนไม่มีน้ำออกมาจากตูดเรือเลยวะ
ถ้าถ้าเกมนี้มันถ้าถ้าถ้ามีคนช่วยเราเกมนี้มันจะเป็นอะไรที่เกมแม่งสนุกมาก
เอาละใกล้ถึงละใกล้ถึงฝันแล้วก็โอ้ยแต่ว่าพอย่อหน้าจอดูมันก็ไกลเหมือนกันนี่ไอเรือที่น่าตื่นเต้นนี่คือเรืออะไรก็สีส้มๆอ่ะลองเลื่อนไปดูดิ
ตอน นั่นคือเรือที่น่าตื่นเต้นวะ
<laughs> มันน่าตื่นเต้นขนาดไหนวะเดี๋ยวนะ knock up stream หาย คืออะไรวะโก้
อ๋อ เอาเราต้องรอพี่เดี๋ยวมันจะเกิดใหม่
โอเคเราต้องยืนรอนะครับคุณผู้ชมครับผมไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่เคยเล่นมันอาจจะให้เราแบบขึ้นอยู่บนเรือยืนอยู่บนเรือหรือเปล่าก็
ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วพี่ผมรู้แล้วมันมันจะเกิดทุกๆตอนตอนกลางคืน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เห็นไหมพอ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 ได้คืนมันก็ไปเกิดเลย
เฮ้ยตอนแรกพระอาทิตย์ขึ้นตั้งนานแล้วนะแต่มันเพิ่งหายไปโอเคเดี๋ยวผมจะยืนเฮ้ยโก้จมนั่นน่ะ เออเอา
ได้ ได้ยินไป
น่าเกลียดจังวะแต่ถ้าโก้ลงน้ำคือโก้เลือดลดเลยเหรอ
เออ
เออโดนเคาะไหมล่ะฮะ ค้อนมีไว้ทุบรักนะจุ๊บจุ๊บมีไว้ให้เธอ
เขี่ยเลยเขี่ยจังวะ
อ๋อ เดี๋ยวก็ลงไปจริงๆแล้วก็
แล้วทำไมเขาไม่ลอยน้ำได้อะ
ก็พี่ไม่ได้กินผลปีศาจ
มาเป็นไปยืนในน้ำได้
ถ้าโก้ตกมาเจ็บขาไหม ขึ้นไปเลยตะกแตนโยงโยง เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บขาหัก
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงดังปอกเลยนะก็ลองใหม่ดิ
ไม่เจ็บ
เสียงดังปอก
น่าเกลียดเลยอ๋อผมไม่เห็นไง
ก็เคยฟังเรื่องเล่าของนักเดินเรือไหม เขาแบบว่า
เออขนาดเรือ
ถ้าเดินเรือไปไกลอ่ะมันจะเจอเนสซี่เจ็ดสี
คิดไปเรื่อยแล้วความเงาเงา
ก็ก็เคยเห็นเนสซี่เจ็ดสีไหมมันมีจริงนะก็รู้ป่ะเออ
อ๋ออ๋อชิบ
แล้วอ๋ออ๋อ อ๋อ มานาหมดแล้วแย่เลยนะก็ เฮ้ย ลงไปเลยสู่ก้นบึ้งแห่งท้องทะเลเฮ้ยมาแล้วโก้มาแล้ว น้องอัพสตรีม อุ้ยทำไมมันเท่จังอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโก้พี่ขึ้นแล้วโก้พี่ขึ้นมาแล้วเฮ้ยพี่ถึงท้องฟ้าโก้พี่ถึงท้องฟ้า
ได้ใช่
เฮ้ยโก้ เฮ้ยล่วงล่วงล่วง เฮ้ย อุ้ย เอา เอา
คืออะไร คืออะไรพี่
สวัสดี
คืออะไรอ่ะ
อ้าวฉลามมา
ครับ
อย่ามายุ่งกับกู อย่าอย่า เราคุณผู้ชมครับสำหรับการผจญภัยในแกนพีชนะครับใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์ให้ความโศกังของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ใครที่แนะนำการเล่นพวกผมได้ครับสามารถแนะนำได้เลยเพราะพวกผมไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ
อ๋อฉลามอยู่ไหนอ๋อโดนกัดอ๋อตาย ไม่ตายอีก
ฉลามมาก็
ไม่ตาย
เดี๋ยวพี่โดนกัดตายเลยนะไปละบ๊ายบายครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ